ดีครับน้องๆ วันนี้เราจะมาทบทวนเรื่องของสิ่งมีชีวิตรอบตัวเรากันนะครับ รอบตัวของเรามีสิ่งต่างๆอยู่มากมาย เราสามารถแบ่งสิ่งเหล่านั้นได้เป็นสองประเภท ก็คือสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต เรามาดูกันที่สิ่งมีชีวิตกันก่อนนะครับ สิ่งมีชีวิตรอบตัวเราได้แก่ พ่อ แม่ ปู่ ย่า ตา ยาย คุณครู เพื่อนนักเรียน ผีเสื้อ ผึ้ง ช้าง แมว นก กระรอก กระต่าย ต้นไม้และดอกไม้ต่างๆ ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตได้แก่ รถยนต์ ก้อนหิน น้ำ บ้าน วัด สะพาน โรงเรียน รั้วบ้าน
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
เรามาพักเล่นเกมสักแป๊บหนึ่งนะครับน้องๆ ให้น้องๆดูว่าสิ่งใดเป็นสิ่งมีชีวิต สิ่งใดเป็นสิ่งไม่มีชีวิต โดยให้น้องๆแยกประเภทให้ถูกนะครับ สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตที่อยู่รอบตัวเรา มีลักษณะเฉพาะที่สำคัญ น้องๆลองดูลักษณะเปรียบเทียบของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะครับ สิ่งมีชีวิตจะกินอาหารและน้ำได้ สิ่งไม่มีชีวิตจะกินอาหารและน้ำไม่ได้ สิ่งมีชีวิตจะหายใจได้แต่สิ่งไม่มีชีวิตจะหายใจไม่ได้ สิ่งมีชีวิตเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวได้สิ่งไม่มีชีวิตจะเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวไม่ได้ สิ่งมีชีวิตขับถ่ายได้สิ่งไม่มีชีวิตจะขับถ่ายไม่ได้ สิ่งมีชีวิตเจริญเติบโตได้สิ่งไม่มีชีวิตเจริญเติบโตไม่ได้ สิ่งมีชีวิตสืบพันธุ์และมีลูกได้สิ่งไม่มีชีวิตสืบพันธุ์และมีลูกไม่ได้ สิ่งมีชีวิตตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้สิ่งไม่มีชีวิตตอบสนองต่อสิ่งเร้าไม่ได้ สิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์ที่อยู่รอบตัวเราได้แก่ ช้าง ม้า วัว ควาย กระรอก กระต่าย งู ปลา ปู กุ้ง หอย ม้าน้ำ นก ค้างคาว หนู หนอน ลิง สิ่งเหล่านี้เราเรียกว่าสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์ครับ สิ่งมีชีวิตที่เป็นพืชที่อยู่รอบตัวเราได้แก่ กล้วยไม้ มะลิ กุหลาบ ดาวเรือง โหระพา ผักบุ้ง คะน้า มะพร้าว ต้นกล้วย ต้นเข็ม พลูด่าง ชวนชม จำปี ฝรั่ง พริก มะยม ทานตะวัน ทั้งหมดนี้เราเรียกว่าสิ่งมีชีวิตที่เป็นพืชครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา หวังว่าน้องๆจะสามารถจำแนกสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราได้นะครับว่าสิ่งใดเป็นสิ่งมีชีวิต สิ่งใดเป็นสิ่งไม่มีชีวิต แล้วกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ วันนี้บ๊ายบายครับ